คุณรู้ไหมครับ คนที่ถูกหวยรางวัลใหญ่ มักจะฝันอะไรบางอย่าง ก่อนโชคจะมา ฝันเห็นบรรพบุรุษมาบอกเลข นี่คือสัญญาณแรกของโชคลาภ หากคุณฝันเห็นงูหรือพญานาคบ่อยๆนั่นแหละ ลางดี บางคนฝันเห็นตัวเลขชัดเจน ฝันซ้ำๆ นี่คือสัญญาณว่าโชคใหญ่อาจอยู่ใกล้คุณ ฝันเห็นเด็กทารกยิ้มแย้ม ก็เหมือนมีสิ่งดีๆกำลังจะมาหา และถ้าคุณฝันว่าจับปลาได้เยอะๆ ง่ายๆ นั่นแปลว่า โชคลาภกำลังมาถึง ทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่าถ้าฝันแบบนี้แล้วจะต้องถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคน แต่เป็นความเชื่อที่เล่าต่อกันมาของคนดวงเฮงหลายราย ถ้าคุณเคยฝันตรงกับข้อไหน ก็ขอให้ใช้สติ ขยันทำมาหากิน และเสี่ยงโชคแค่พอประมาณ เพราะโชคที่ดีที่สุดคือการไม่เดือดร้อนตัวเอง และคนที่เรารัก ถ้าชอบคลิปนี้ แชร์เก็บไว้เป็นกำลังใจให้ตัวเอง ในวันที่ดวงกำลังมานะครับ